สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงการตรวจสอบข้อมูลที่ขาดหายไปโดยใช้ Excel นะครับ ก็มาดูข้อมูลกันนะครับ ข้อมูลเนี่ยในส่วนที่เป็นหัวคอลัมน์นะครับ ก็เขียนว่าขาดสามนะครับ ก็คือว่าสมมุติว่าข้อมูลที่มันครบเนี่ยจะมีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แต่ว่าข้อมูลในคอลัมน์ A เนี่ยนะครับ มันขาดเลขสามไปนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าสูตรที่ใช้เนี่ยจะตรวจสอบเจอไหมว่ามันขาดเลขสามนะครับ ก็ก๊อปข้อมูลในคอลัมน์ A มานะครับ ไปวางไว้ที่ชีตหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ไว้นะครับ ไว้ในอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ ก็คือต้องมีข้อมูลเนี่ยนะครับ ตามนี้นะครับถึงถือว่าครบนะครับ ก็มีเลขห้าตัวนี้นะครับ สูตรที่พูดถึงในคลิปนี้นะครับ เป็นสูตรที่ทดสอบกับเลขห้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวเลขนะ ถ้าเกิดว่าจะนำสูตรนี้ไปใช้กับข้อมูลอื่นๆเนี่ยนะครับ ต้องทดสอบก่อนนะครับว่าสูตรถูกต้องนะครับ คราวนี้ก็เอามาเขียนสูตรนะครับ สูตรที่ใช้ก็คือใช้ฟังก์ชัน filter เข้ามาช่วยนะครับ filter แล้วก็ส่งข้อมูลที่ครบไปนะครับ ตั้งแต่ บี หนึ่ง ถึง บี ห้า ไปนะครับ แล้วก็ไปนับนะครับ ไปนับ นับในส่วนของข้อมูลที่ต้องการตรวจสอบนะว่ามีครบไหมนะครับ ก็คือในคอลัมน์ A นะนะครับ count if เอ เอ นะครับ แล้วก็ส่งค่านี้ไปนับนะครับนะถ้าเกิดว่าผลการนับเนี่ยเป็นศูนย์นะแปลว่าขาดข้อมูลบางอย่างไปนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับสูตรที่ใช้นะครับ ในคอลัมน์ A นะครับ เป็นคอลัมน์ที่ต้องการตรวจสอบนะว่าขาดอะไรไปบ้างหรือเปล่านะครับ คอลัมน์ B เป็นคอลัมน์ที่หมายความให้สีให้เหมือนกันนะคอลัมน์ A เนี่ยเป็นคอลัมน์ที่ต้องการจะตรวจสอบนะครับว่าข้อมูลขาดอะไรไปไหมนะครับ คอลัมน์ B เป็นคอลัมน์ที่มีข้อมูลครบทุกตัวนะครับ ข้อมูลที่สมบูรณ์นะครับ ข้อมูลที่ complete นะครับ ต้องมีห้าตัวนี้เท่านั้นนะครับ ต้องมีครบห้าตัวนี้นะครับ ก็ใส่สูตรตามนี้นะครับ แล้วดูผลการทำงานนะ พอ enter นะครับ ผลก็ออกมาเป็นเลขสามนะครับ เพราะว่าตามที่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ตรงที่หัวคอลัมน์นะบอกว่าอันนี้ขาดสามนะครับ ก็บอกว่าตามสูตรก็บอกว่าเนี่ยเลขสามไม่มีในข้อมูลชุดนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ก็รออีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้บอกว่าขาดสามกับห้านะครับ ก็ก๊อปมานะ แล้วก็ไปวางนะครับ วางเข้าไปนะครับ นะก็ผลการทำงานของสูตรก็ตรงกับที่เขียนไว้ที่หัวคอลัมน์นะว่าอันนี้มันไม่มีเลขสามกับเลขห้านะครับ ก็ทดสอบไปเรื่อยๆนะครับทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ ขาดสอง สาม สี่นะครับอันนี้นะครับก็คือมีเลขแค่หนึ่งกับห้าเท่านั้นนะครับ ก็ไปวางนะครับ นะผลก็ตรงกันนะครับบอกว่าเนี่ยขาดสอง สาม สี่นะครับ สูตรก็แสดงค่าอันนี้ออกมาเลยสอง สาม สี่ออกมานะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับบอกว่ามีแต่หนึ่งนะครับก็คือว่าไม่มีเลข ก็คือขาดอะไรขาดสอง สาม สี่ ห้านะครับ นะครับก็ไปวางนะ นะครับก็ ผลก็ตรงกันนะกับที่เรา เขียนเป็นหัวคอลัมน์ไว้นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีเลยนะครับก็คือไม่มีเลขหนึ่งถึงห้าเลยนะครับ missing ทุกตัวนะ นะไม่มีเลยก็ตรงกันนะครับก็คือขาดทุกเลขเลยนะครับ หนึ่งถึงห้าไม่มีเลยนะครับก็คือว่าในรายการนี้นะครับ ข้อมูลชุดนี้ ไม่ได้เก็บข้อมูลในรายการเมื่อกี้ไว้เลยนะครับ ไม่มีเลย สุดท้ายก็มีครบนะครับก็คือมีหนึ่งถึงห้าเลยนะครบทุกตัวนะครับ พอมีครบปุ๊บนะครับสูตรเนี่ยมันจะคืนค่าเป็นแบบ cal ตรงนี้มานะครับ ก็แก้สูตรนิดนึงนะครับ กรณีที่ว่า มีครบนะครับก็ให้เขียนคำว่า ครบนะครับ นะ ก็ ตรงนะครับตรงกับ ตรงกับที่เขียนไว้ในชื่อคอลัมน์นะครับ ตรงกันมันก็สรุปคร่าวๆนะครับสูตรที่ใช้นะครับก็คือสูตรตามนี้นะครับ ก็ ย้ำอีกรอบนึงนะครับว่า ก่อนจะนำสูตรนี้ไปใช้เนี่ยนะครับก็ต้องทดสอบก่อนนะครับว่า สูตรถูกไหมนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกทั้งสองท่านของช่อง Wannik Akademy ที่ให้การสนับสนุนช่องนี้นะครับขอบคุณมากครับ